สวัสดีครับ โอ้ย ฝนตกลิ้น ฉีดยาฆ่าหญ้าทุเรียนหน่อยก็บ่แล้ว ฉีดไปมันก็สิบ่ตายดีมันสิเมื่อยฟรี ก็เลยจะเอานำสาระเรื่องปูนขาวกับสวนทุเรียนมาให้ฟังนะครับ กับณัฐชาฟาร์มนะครับสวนทุเรียนภูเขาไฟ สวนอยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ช่วงนี้เข้าหน้าฝนเนาะ ขี่รถไปส่งลูกขึ้นรถตู้ไปโรงเรียนเมื่อเช้าก็ ผ่านหลายๆสวนเลย ขาวโพลนไปหมดเลยครับชาวสวนทุเรียน ช่วงนี้กำลังโรยปูนขาวกันอยู่ เต็มเลยครับ มาผมจะมาเล่าให้ฟัง ผมจะไม่ฟันธงนะครับว่าดีหรือไม่ดี ผมจะเล่าให้ฟังว่าเขาใส่ปูนขาวทำไม ก็มีหลายท่านเนาะเขาใส่มาก็ว่าเขาว่าดีก็ใส่มาตามเขา ทำมานานแล้วแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาใส่ทำไม วันนี้ผมจะเล่าให้ฟัง ว่าเขาใส่ปูนขาวทำไมนะครับ ถ้าจะรู้ว่าเขาใส่ปูนขาวทำไม มาดูกันที่เรื่องของค่า pH ของดินกันก่อนนะครับ ค่า pH ของดินเนี่ยเขาจะแบ่งสเกลเป็น1ถึง14นะครับ โดยปกติแล้วเขาก็สเกลจะเริ่มจากประมาณ3ถึง8นี่แหละเพราะว่าต่ำกว่า3นี่ก็กดจัดแล้วนะครับ กดแบบ กัดเลยอะ <laughs> ถ้ามากกว่า8นี่ก็คือ เค็มมากด่างจัดเลยครับดินน้ำคับน้ำซับแล้วครับ ดังนั้นมิเตอร์วัดค่า pH ในดิน จึงมีสเกลส่วนมากอยู่ที่3ถึง8นะครับ ค่ากลาง ค่าเป็นกลางที่เขาบอกว่าเหมาะสำหรับ การปลูกพืช หรือว่าค่าดินเป็นกลางนะครับก็คือ 6.5 นะครับ อยู่ระหว่าง6ถึง7อยู่ช่องนี้ครับช่องกลางเนี่ยครับ ช่องกลาง6ถึง7แล้ว เขาใส่ โรยปูนขาวที่ต้นทุเรียนทำไม ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือเคยมีมหาลัยเขาปลูกทุเรียนแล้วก็เขาทำการวิจัย ใช้สารเคมีในการ รักษาโรคยาสารพัดเลยนะครับในการรักษาโรครากเน่าโคนเน่าของทุเรียน ใช้ยาใช้เคมีอะไรไปเยอะเลยแต่ต้นทุเรียนไม่ดีขึ้นเลย ก็มีด็อกเตอร์นะครับท่านอาจารย์ด็อกเตอร์ผมขอโทษด้วยผมจำชื่อท่านไม่ได้เนาะ ใช้ปูนในการปูนขาว ในการหว่าน รอบๆโคนต้นทุเรียน ผลปรากฏว่าเป็น เรื่องดีนะครับทำให้ทุเรียนต้นนั้นหายป่วยได้นะครับ แล้วผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมปูนขาว ถึง ช่วยให้ต้นทุเรียนหายป่วยได้นะครับ อันนี้นะครับ ไฟท็อปธอร่านะครับหรือว่ารากเน่าโคนเน่านะครับในทุเรียน เขาจะชอบ หรือว่าเขาจะเจริญเติบโตหรือว่าแพร่พันธุ์ ขยายจำนวนได้แบบไม่จำกัดเลย ในค่า pH ของดินที่ต่ำกว่า 5 นะครับ ถ้าดินมีค่า pH หรือว่าเป็นกรดจัดต่ำกว่า 5 อันนี้ทุเรียนชอบมากครับไอไฟท็อปธอร่าชอบมากครับขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วเลยขยายจำนวน ได้มหาศาลเลยอย่างรวดเร็ว ทำให้เคมีต่างๆที่เราใส่ไปเนี่ยไม่ได้ผลนะ ไม่ได้ผลในการรักษาโรคหรือว่ายับยั้งโรคทุเรียนนะครับเพราะว่า ก็คือเชื้อโรคมันมีจำนวนมากยาที่ใส่เข้าไปมันก็ น้อยกว่าก็แพ้ครับ จึงสู้ ไฟท็อปธอร่าไม่ได้ ท่านด็อกเตอร์ก็เลยเปลี่ยนแนวความคิดใหม่ ก็เลยมาดูว่า ไฟท็อปธอร่าเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีและขยายพันธุ์ได้ดีในสภาพแบบไหน จริงๆแล้วเนี่ยไฟท็อปธอร่าเนี่ยก็คือ ขยายพันธุ์แล้วว่าขยายจำนวนได้ดีมากในสภาวะดินที่เป็นกรดนะครับ กรดไม่ถึงกับกรดเข้มนะครับกรด เยอะเยอะก็อ่อนนิดนึงอะครับ เยอะก็อ่อนนิดนึงผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าปานกลาง ไม่ ทำไมผมถึง จะพูดเจาะจงลงไปตรงนี้นะครับในเรื่องของกฎปริมาณถ้างั้นถ้าพูดผมใช้ศัพท์ ภาษาไม่ได้ผมจะพามาดูที่ชาร์ตแล้วกันเนาะ แถวนี้ครับแถวนี้ก็คือต่ำกว่า5ครับ ต่ำกว่า5นี้ก็คือ ค่าไฟท็อปธอร่าเจริญเติบโตได้ดีมากครับ เจริญเติบโตได้ดีมากขยายจำนวนขยาย ปริมาณได้อย่างรวดเร็ว ฉะนั้นชาวสวนจึงป้องกันไฟท็อปธอร่า ลงในหน้าฝนนี้ ด้วยการ โรยปูนขาวนะครับ ที่โคนต้น แบบนี้เลย ช่วยได้นะครับช่วยได้ ในการป้องกันนะครับป้องกันไฟท็อปธอร่าขยายพันธุ์หรือว่า เพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็ว เอาถ้าจะพูดเรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจอยู่บนพื้นฐานเดียวกันก่อนกับผมก่อนนะครับ ว่าไฟท็อปธอร่าเนี่ยมีอยู่ทุกที่นะครับ มีอยู่ในดิน มีลอยมาตามอากาศ มากับน้ำนะครับ มากับน้ำ แต่ว่าเขาจะแสดงอาการหรือไม่แสดงอาการขึ้นอยู่กับ จำนวนที่เขามี ว่ามีมากมีน้อยมีเยอะแค่ไหนและต้นทุเรียนเราแข็งแรงมากน้อยแค่ไหน ตัวผมเองให้ความสำคัญกับเชื้อไฟทอปธอร่าที่มากับน้ำนะครับ มากกว่าที่มากับดิน เหตุผลของผมนะครับ ก็เพราะว่า ดินนะมีไฟทอปธอร่าอยู่แล้วครับ มีเชื้ออยู่แล้ว มีสปอร์อยู่ในดินอยู่แล้วครับ เป็นลักษณะเป็น ขุยขาวๆอ่ะ เป็นสปอร์ครับ เป็น เหมือนปุยฝ้าย เป็นขาวๆอยู่ในดินมีอยู่แล้วครับ อันนี้เราไม่สามารถไปทำอะไรเขาได้ครับ ก็จะมีวิธีป้องกันก็ตามที่ผมได้กล่าวไปนะครับ ก็คือโรยปูนขาวที่โคนต้นเพื่อปรับสภาพดิน ไม่ให้เป็นกรดนะครับ ไม่ให้ค่า pH ต่ำกว่า 5 ทำให้ไฟทอปธอร่า ขยายจำนวนไม่ได้เยอะครับทำให้ลงกินต้นทุเรียนเราไม่ได้ เพราะว่ามีจำนวนน้อย ทำไมผมถึงให้ความสำคัญกับเชื้อไฟทอปธอร่าที่มากับน้ำมากกว่านะครับ ผมเจอมากับตัวครับว่าหลายสวนเลยแถวๆนี้ ปีที่แล้วเนี่ยน้ำท่วมสวนทุเรียน เพียงแค่1วันครับ ปีต่อมาเนี่ยก็คือเชื้อไฟทอปธอร่าลงทั้งสวนเลยครับ ก็คือหลังจากเขาท่วมไปปีนี้แล้วเขาก็จะฝังอยู่ในดินแล้วก็ อยู่ในนั้นแหละครับ อยู่กับรากแตะอยู่นั่นแหละ แต่ว่ายังไม่แสดงอาการ อยู่ได้เป็นปีๆเลยครับ หลายปีเลย จนหน้าฝนของปีต่อไปนะครับ เขาขยายจำนวนได้มากพอเขาเจริญเติบโตได้มากพอเขาจะเริ่มแสดงอาการครับ ถามว่าน้ำฝนมีเชื้อไฟทอปธอร่าเยอะเหรอ ไม่เชิงนะครับ ไม่ได้มากับน้ำก็จริง แต่ว่าไม่ได้มากับฝนครับ มากับน้ำยังไง มากับน้ำก็เพราะว่าสวนที่อยู่ข้างๆสวนทุเรียน หรือว่าแม้แต่สวนทุเรียนเอง ที่ตอนทุเรียนเป็นต้นเล็ก ก็ทำสวน มะละกอ สวนกล้วย ใช้ขี้ไก่ขี้วัวขี้อะไรสารพัด แล้วก็ มะละกอเองกับกล้วยก็มีเชื้อไฟทอปธอร่านะครับ ไม่ ใบไหม้อะครับไอเขาเรียกแอคแทคโนสนะครับ ก็เชื้อไฟทอปธอร่าเหมือนกัน ผมให้ความสำคัญกับเชื้อไฟทอปธอร่าที่มากับน้ำ จนสวนทุเรียนใหม่ผมเนี่ยที่ผมกำลังฉีดยาไม่เสร็จแล้วฝนตกเนี่ย ผมขุดคลองนะครับ ขุดคลองขนาดใหญ่ใหญ่มากครับ ล้อมรอบพื้นที่ของผมทั้ง4ด้านครับ น้ำจากสวนอื่นๆ ไม่สามารถเข้าสวนผมได้เลย ก็คือไหลมาแล้วก็มีทางระบายออกครับ ไปบ่อพักที่อยู่โซนที่มันต่ำสุดทางนู้นครับ เป็นโซนพักน้ำของผม ทั้งคลองทั้ง4ด้านนี้ก็จะกันน้ำจากข้างนอกไม่ให้เข้าสวนผมได้เลย ผมให้ความสำคัญตรงนี้นะครับผมบอกไปแล้วว่าสวนใหญ่ๆเลยนะครับสวนระดับ10ไร่เลย น้ำท่วมแค่วันเดียวนะครับ รากเน่าไม่ใช่ว่าน้ำท่วมวันเดียวแล้วรากเขาเน่านะครับ อย่างที่เหตุผลตามที่ผมบอกนะครับก็คือเชื้อไฟท็อปเทอร่า มา กับน้ำครับผ่านไหลผ่านสวน บักฮุงสวนกล้วยมาเนาะสวนบักพริกบักเขือ สวนพริกก็หนักครับสวนมะเขือก็หนักเหมือนกันครับไฟท็อปเทอร่า เขาไปอยู่ในหลายๆรูปแบบนะครับเชื้อไฟท็อปเทอร่าไปลงบักพริกก็เป็นนั่นนะครับไอ้ปลายใบไหม้ มะเขือก็เหมือนกันครับ คราวนี้มาเรื่องใกล้ตัวขึ้นอีกนิดนึงถามผมว่า แล้วผมโรยไหม แล้วผมใช้ไหม ปูนขาวกับสวนทุเรียนของผม ตอนนี้ผมดูแลสวนทุเรียนอยู่2ส่วนนะครับก็คือสวนเดิม2ปีประมาณ3หรือ4ไร่แล้วก็สวนใหม่ เพิ่งปลูกได้45วันตอนนี้ยอดกำลังสวยเลย เดี๋ยวผมฉีดยาเสร็จ โล่งๆผมจะถ่ายคลิปให้ดูอีกที ผมไม่ใช้นะครับผมไม่ใช้ปูนขาว หรือว่าปูนต่างๆในสวนของผมผมไม่ปรับสภาพดิน โดยการใช้ปูนขาวนะครับ เหตุผลนะครับเหตุผลของผม มา ถ้าจะพูดถึงว่าทำไมผมไม่ใช้ ปูนขาวในสวนทุเรียนของผมตารางนี้จะ ใกล้เคียงกว่า พืชประเภท ชา ทุเรียน ตัวเขาเองไม่ได้ชอบ ค่าดินที่เป็นกลางนะครับ เขาชอบดินที่เป็นกรดอ่อนๆครับเป็นกรดอ่อนๆครับ ค่าอยู่ที่ประมาณ 5.5 ถึง 6.5 นี่แหละทำให้ทำไมทุเรียนถึงปลูกยากปลูกเย็น ค่าที่ทุเรียนเจริญเติบโตได้ดีคือค่า pH ในดินอยู่ที่ 5.5 ครับ แต่ค่าที่ เชื้อไฟท็อปเทอร่าเจริญเติบโตได้ดีคือค่า pH อยู่ประมาณ 5 หรือต่ำกว่า 5 ครับ ทำไม ค่า pH 5.5 ถึงดีกับทุเรียน ทำไมทุเรียนถึงชอบ ทำไมค่า pH 5.5 ทำให้ทุเรียนใบเขียวใบใหญ่มาผมจะพาไปดู เหตุผลอีกข้อหนึ่ง นี่ครับ อาจจะดูยากเนาะภาษาอังกฤษผมจะพาเลื่อนลงมาดูภาษาไทย ตรงนี้ครับ นี่ครับค่า pH 5.5 ตรงหัวตารางนะครับ ผมจะลากตรงลงมานะครับ สารในดิน ที่มีเยอะ ในดินที่มีค่าเป็นกรดนะครับ กรดปานกลางเนี่ยครับ 5.5 เนี่ยครับ คือ แมกนีเซียม เหล็ก แมงกานีสโบรอน สังกะสี และทองแดง ซึ่งเป็นค่าที่ทุเรียนชอบครับ โดยเฉพาะแมกนีเซียมเลยนะครับ ธาตุเหล็กนะครับแล้วก็แมงกานีส มีหลายตัวเลยธาตุที่มี อยู่ในดินที่เป็นกรดเยอะ แต่ทุเรียนกลับชอบครับ ทุเรียนชอบค่า ของดินที่ประมาณ 5.5 นะครับแต่ว่าต่ำกว่า 5 ธรรมดานี้ก็คือไฟท็อปเทอร่าเยอะครับ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมผมไม่ใช้ปูนขาวนะครับ ผมไม่ใช้กระทั่งตอนที่ปลูกใหม่นะครับ หลายท่านหว่านปูนขาวลงไปที่ก้นหลุมนะครับ ข้อดีก็มีข้อเสียก็มีนะครับข้อเสีย ก็คือ เขาจะไปยับยั้งการดูด สารอาหารในดินของต้นทุเรียนอ่อนของรากอ่อนทุเรียนนะครับ ผมถึงไม่ใช้ ผมเลือกที่จะไม่ใช้ครับ ก็สายผมนะครับสายพลังธรรมชาติละครับ ผมไม่ใช้แม้กระทั่งโรยเพื่อป้องกันเชื้อ ราต่างๆไม่ว่าจะเป็น ไฟท็อปเทอร่าหรือราต่างๆที่กินรากกินอะไรในทุเรียนอ่อนทุเรียนเล็กผมไม่ใช้เลยครับ ผมบอกเสมอนะครับผมเคยพูดไปหลายคลิปแล้วเรื่องการปลูกทุเรียนของผม ผมเอาบกจกคุดจอกๆนะครับจุดลงไปแค่ พอดีกับถุง มี2อย่างถ้าอยากใส่นะครับก็คือผมใส่ไตรโคเดอร์มาแล้วก็อิมิดาจีนะครับป้องกัน หนอน ป้องกันปลวกที่มันอยู่ปลวกเยอะเพราะว่าผมปลูกทุเรียนใหม่ผมลงไปในสวนยางพารานะครับที่เพิ่งตัดทิ้งแต่ว่าไม่ได้เอาโคนต้นออกครับเพราะว่า ไม่มีทุนไม่มีเงินนะครับเพราะว่าค่าเอาต้นทุเรียนออก มันจะอยู่ที่ประมาณไร่ละ 3,500 นะครับ10 ไร่ก็ 35,000 ไม่มีเงิน และปูนขาวผมก็ไม่หว่านผมเลือกที่จะหว่านไตรโคเดอร์มานะครับ กำจัดเชื้อราแต่ไม่ได้ยับยั้งการดูดสารอาหาร ของทุเรียน แล้วก็ ใส่ อิมิดาจีเพื่อป้องกันปลวกและแมลงเจาะรากต่างๆเพราะว่ามันเป็น สวนยางพาราเก่าผมเลือกแบบนั้นครับ ผมตัดสินใจแบบนั้นแล้วเลือกแบบนั้น โอเค มาดูกันว่าแล้ว ถ้าเรา ไม่โรยปูนขาว เราจะยับยั้ง เชื้อไฟทอปธอร่าเข้าทุเรียนหน้าฝนได้ยังไง อินทรีย์วัตถุ ปุ๋ยมูลสัตว์หมักต่างๆนะครับ สามารถช่วยปรับสภาพดิน ให้ค่า pH ขึ้นมาได้นะครับ ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 6 5.56 ได้ครับ แต่ไม่ใช่พวกหมักชีวภาพน้ำหมักชีวภาพนะครับ อันนั้นเป็นกรดจัดนะครับ น้ำหมักชีวภาพเป็นกรดจัดไฟท็อปเทอร่าชอบเลยครับ ใส่ขี้ไก่นี่แหละครับขี้ไก่ธรรมดานี่แหละขี้ไก่หมักนี่แหละครับขี้ไก่อัดเม็ดขี้ไก่ผงนี่แหละหรือว่าขี้ไก่ที่ ไม่ใช่ขี้ไก่สดทิ้งตากแดดไว้หน่อยสัก1 เดือน ใส่ไปเลยครับสามารถปรับสภาพดินได้เช่นกันครับ โอเคนะครับ ผมบอกถึงเหตุผลที่เขาใส่ปูนขาวแล้วก็ ที่สวนผมใช้และไม่ใช้และวิธีป้องกันต่างๆแล้วก็ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับปูนขาวแล้วก็ค่า pH ในดิน ของทุเรียนไปแล้วนะครับ ชอบไม่ชอบ คลิปผมหรือว่าสิ่งที่ผมพูด ยังไงก็ตามรบกวนนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยครับ บ่มักผมกระซางกดไลค์ผมเนี่ย ให้คนมาดูคลิปผมหน่อยเพราะว่า ทุกยอดคลิปของผม มันเป็นเวลาแห่งความสุข ของผมและครอบครัว เพราะว่าผมเอาเงิน YouTube ไปกินชาบูครับ <laughs> เวลาแห่งความสุขเวลาชาบูครับชาบูและหมูกระทะ ได้มาจากเงิน YouTube นี่แหละครับ ขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ